ไม่เป็นดังฝันอย่าผิดหวังให้ฝันฝาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาม,มึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืดบนภราสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับสัตว์าไม่เป็นดังฝันอย่าผิดหวังให้ฝันฝาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้าง ยังยืนบนพระสุทาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังกับศรัทธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู่ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้คูจะไปถึงเส้นชาัไม่เป็นดังฝันอย่าผิดวหวังไอ้ฝันฝาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา ยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับสั์